เย็นนี้เก็บสะเดาทวายนะครับ ออกดอกแล้วครับ ขึ้นที่สูงอีกแล้วนะครับ นี่เลยสูงมาก นี่ต้นสะเดาทวายนะ ออกดอกชุดแรกเลยครับ โยนลงมาครับ รอบนี้ไม่ดกนะ ไม่เยอะครับ พอได้กินครับ โอ้แต่ช่อดอกสวยครับ นี่ สะเดาทวายนะครับ ช่อดอกสวยๆเลยครับ สูงหน่อยนะครับ ห้ามคอมเมนต์กันนะครับ ว่าทำไมให้เมียขึ้น <laughs> ทุกครั้งแหละครับ ต้นสะเดาสูงๆแบบนี้ผมขึ้นไม่ได้ครับ
เราช่อใหญ่ๆด้วยเดี๋ยว
โอ้ช่อใหญ่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเอาไม้
เอาระวังด้วยนะ
<laughs> เป็นห่วงใช่ไหม
เป็นห่วงครับ เป็นห่วงเดี๋ยวจะพิการ <laughs> อ้าว รอลุ้นช่อสวยๆช่อใหญ่ๆนะครับ นี่ก็สวยนะ ออกชุดแรกเลยครับ ยังออกไม่เยอะนะ ท่านใดจะกินสะเดาทวายรออีกนิดนึงนะครับ ช่วงนี้พอได้กินในครัวเรือนครับ ยังไม่พอได้แบ่งปันนะครับ ช่อนี้ใช่ไหมสวย
สวย
ดูก่อนดูก่อน ช่อใหญ่ครับ ช่อสวยครับ นี่
อันนี้จะบานแล้ว
จะบานแล้วใช่ไหมโอ้แสดงว่าออกหลายวันแล้วนะนี่
อืม
นี่ สะเดาทวายนะครับ ปี 2567 ครับ เดือนตุลาคมแล้ว สะเดาทวายออกก่อนครับ ส่วนสะเดาพื้นบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะออกเดือนธันวา เดือนมกรากุมภา สะเดาทวายก็จะออกก่อนครับ ออกในช่วง เดือนตุลานะ แล้วก็ออกไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสัก ธันวาคมครับ
เอายังเอาให้หมดไหม
โอ้โห ได้เยอะนะ ตอนแรกว่าจะเอาแค่กินเอง ตอนนี้น่าจะพอเหลือเอาไปแจกจ่ายแล้วนะครับ นี่ครับ ช่อใหญ่ๆเลยครับ ด้านบนยังเหลืออีกใช่ไหม
มี
มีโอ้โห
นี่
นี่
เอาไว้ให้มันยาวก่อนเนาะ
โอเค แบ่งไว้บางส่วนบ้างนะครับ นี่ครับช่อสวยๆเลยสะเดาทวายนะครับ สะเดาทั่วไปสะเดาพื้นบ้านก็จะออกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะครับแต่ถ้าเป็นสะเดาทวายเนี่ยก็จะออกก่อนนะครับออกตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ พอก่อนใช่ไหม โอเค ได้เยอะนะครับได้เยอะครับ เดี๋ยวต้องรีใบออกก่อนนะ แล้วเราค่อยมาดูนะครับว่า เราได้สะเดาทวายเยอะไหมนะครับ ดอกงามๆเลยครับช่อดอกสวยๆครับ ลงมาแล้วนะครับ สะเดาทวายช่อสวยๆครับ ลีใบออกนะครับ ได้เยอะอยู่ครับ น่าจะพอกินแล้วก็พอแบ่งปันเลยครับ ชุดแรกช่อสวยแล้วครับ นี่ช่อสวยงามมากครับ กินกับน้ำพริกปลากระป๋องเนาะ มื้อเย็น